ช่างนะครับ ช่างทำเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์พ่อมึงนะสินะ เขาเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้รับคำสั่ง เขาไม่กล้าทำแน่นอนนะครับ เขาไม่มีทางกล้าทำ คนที่รับจ้างคนมักจะต้องถามนายจ้างก่อน ว่าจะให้ทำอะไรตรงนี้ไหม ปรากฏว่าไอ้นี่อาจจะอวดอุตริ ต้องการสถาปนาตัวเองทั้งผัวทั้งเมียเป็นใหญ่ จึงนะครับ จึงเอาอักษรอัปมงคลบางอย่างไปอยู่ข้างบนนั้นนะครับ นะ วันนี้น่าเป็นห่วงครับ น่าเป็นห่วงคนชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ รอบๆ ไอ้งูผีนั่นมากนะครับ ทุกท่าน น่าเป็นห่วงนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้มีขบวนการรอบข้าง ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ของเขามาสนับสนุน มาสนับสนุนนะครับ คือพวกนี้แยกแยะไม่ออก แม้แต่คนเป็นครูบาอาจารย์ ยังแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้เลย แม้แต่คนที่เป็นครูบาอาจารย์ พูดจานิ่มนวลยังพูดภาษาควายเลย ทุกท่าน ไอ้ที่ผมโกรธ โกรธตรงนี้ คนเป็นครูบาอาจารย์ แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ พูดจาไร้เกียรตินะครับ ทุกท่านครับ นะครับ พูดจาไร้เกียรตินะครับ นี่พูดเรื่องจริงเลยครับ ทำเป็นพูดจานิ่มนวลนะครับ พูดจานิ่มนวลสุขุม ไอ้ควายนะ ฝากไปถึงมันด้วย ฝากไปถึงมันด้วยนะครับ ความวิบัติจะกลับไปหามึงนะครับ ความวิบัติจะกลับไปหาคุณ คุณคอยดูแล้วกัน ไอ้ที่ขึ้นตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ คือทำไมหลายคนถึงตาไม่สว่าง ทำไมหลายคนถึงคิดไม่ได้ ทำไมพี่น้อง FC คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหล่ จึงคิดไม่ได้ ผมไม่เข้าใจ พวกผมทำสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือ นะ พวกผมเนี่ยที่กำลังมาชี้แจงกับสังคมเนี่ยนะครับ นะครับ ทำผิดอะไรต่อสังคมเหรอ เรากำลังมาบอกว่า สิ่งที่ ไอ้สารเลวสองตัวกำลังทำอยู่เนี่ย นะครับมันไม่ถูกต้องทั้งกฎหมาย มันไม่ถูกต้องทั้งจารีตประเพณี มันไม่ถูกต้องทั้งหลักพระศาสนา ทำไมจึงมีคนหลายคนไปเห็น ชอบกับเขาผมคิดว่าน่าจะเป็นการลุ่มหลง เราไม่ควรปล่อยอย่างนี้พี่น้องครับวันนี้ความดีกับความชั่วกำลังสู้กันอยู่ ความมืดกับแสงสว่างกำลังสู้นะครับ เรากำลังหลงผิดเข้าใจผิด สนับสนุนคนผิด จริงๆเราเพียงแค่ต้องการให้เขาได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีไม่ใช่มาสร้างลัทธิความเชื่อให้กับเขา พวกคุณกำลังยกเขาเป็นเจ้าลัทธิ คุณลืมจุดประสงค์หลักที่คุณมากันแล้ว คุณลืมไปแล้วว่าคุณต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับการตายของเด็กคนหนึ่ง แต่วันนี้พวกคุณกำลังที่จะส่งเสริมให้ใครบางคนกลายเป็นเจ้าลัทธิ ปัจจัยต่างๆที่คุณส่งมอบให้เขาไม่ใช่การพิสูจน์ความจริงแล้ว มันคือการสร้างปีศาจขึ้นมา ปัจจัยต่างๆที่คุณตั้งใจที่จะช่วย ให้มีการพิสูจน์ความจริงต่อสู้คดี วันนี้ มันกลายเป็นการสร้างปีศาจขึ้นมาแล้วกำลังหลงผิด นะครับกำลังหลงผิดไปหมดเลย หลงผิดในการไปส่งเสริมให้เขาร่ำรวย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 ซึ่งผมไม่ได้อิจฉา ผมบอกตรงๆเลยผมไม่ได้อิจฉาแต่ผมเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในจุดนั้นมันกำลังจะสร้างความชิบหาย ให้กับสังคมสกลนคร ฟังดีๆนะครับมันกำลังจะสร้างลัทธิและจะสร้างความชิบหาย ให้กับคนสกลนครซึ่งจะต้องไปหลงมัวเมาอยู่ตรงนั้นอีกเยอะ ผมมีส่วนรับผิดชอบ ผมเคยช่วยไอ้ปีศาจคนนี้ นะครับ ผมเคยช่วยไอ้ปีศาจคนนี้ให้พ้นจากบ่วง โดยอำนาจหน้าที่ของผมตามวิชาชีพ แต่ใจผมไม่เคย สยบให้กับสิ่งที่ไม่ดี นะครับ นะคนที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังไม่กลัวทั้งนั้นครับพี่น้องไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาจากไหนจะใหญ่มาจากไหน คุณกำลังหลงทาง คุณกำลังหลงทางกับสิ่งที่คุณกำลังทำ คุณส่งเสริมไปในเรื่องที่ผิดแนวทาง คุณต้องช่วยเขาต่อสู้คดีสิ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ได้กระทำการความผิดทางอาญาแต่การที่คุณส่งเสริมให้เขามาทำงูผี มาทำงูผี มาลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตรงนี้ มาทำให้ตัวเขาเองคิดว่าเขาเป็นเจ้าเมืองบาดาล เขามีอำนาจวาสนาถ้ามึงมีจริงมึงมาสั่งกูสิ ไม่มีครับทุกท่าน ไม่เคยอยู่ในสายตาและในหัวผมด้วยซ้ำ ไอ้สารเลวสองคนนั้นนะไม่ได้อยู่ในสายตาผมด้วยซ้ำ คุณกำลังจะผลักดันให้เขาเป็นศาสดาเหรอ คุณกำลังจะผลักดันให้เป็นเจ้าลัทธิเหรอ คุณกำลังจะผลักดันให้ไอ้สารเลวสองคนเนี่ยกลายเป็นผู้มีอำนาจในทาง จิตวิญญาณเหรอ ใช่เหรอ คุณเคยถามใจตัวคุณเองไหมครับ ว่าคุณทำถูกหรือเปล่า มันจะร่ำรวยมาจากไหนจากเงินของพวกคุณก็เรื่องของคุณ แต่ถ้ามันกล้ามาทำผิดกฎหมายในเมืองสกลนคร ผมเอาแน่ครับ ผมเอาแน่ครับ อย่างมากก็ตาย นะ อย่างมากก็ตายพี่น้อง นะ มันไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวงครับ เอาอักษรอัปมงคลไปเหยียบบนหัวปู่พญานาค ถูกไหมครับ ถ้าพวกผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นยังบอกว่าถูก ถ้าคุณแม่คุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดียังบอกว่ามันทำถูก พวกท่านก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ คุณรู้ไหมครับขนาดผู้มีบารมี ในประเทศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือเป็นรัฐมนตรีเขายังไม่ทำอย่างนี้เลยเขารู้ว่าการอันที่เกิดขึ้นนี้มันมิบังควรหรือไม่ควร มันไม่ควร มันมีใครในโลกนี้อุตริเอาอักษรอัปมงคลของตัวเองไปวางอยู่บนหัวพญานาค วันนี้มันวางอยู่บนหัวพญานาคได้ ทุกท่าน วันหน้ามันจะวางอยู่บนหัวไหน สองคนนี้เลวร้ายมากนะครับโดยเฉพาะมีกุนซืออีกสองคน ที่คอยส่งเสริมสนับสนุนและเป็นท่อน้ำเลี้ยง มันไม่สมควรครับถ้าเรารักพญานาครักองค์ปู่พญานาคทุกสายยาน ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ปู่ศรีสุวรรณ องค์ปู่ศรีมุกดาองค์ปู่ศรีสัตตะ ถ้าพวกคุณยังทนได้ พวกคุณไม่ใช่ลูกหลานของปู่ ผมเชื่อเรื่องเวรกรรม ไม่นานมันจะได้รับเวรกรรม นะไม่นานมันจะได้รับเวรกรรม ไม่ว่าจากการกระทำของผมในการร้องขอตรวจสอบหรือคดีความที่มันก่อ นะครับ วันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองกำลังตกอยู่ในความเศร้าโศกเรือหลวง อับปาง นะ พระองค์พาทรงพระประชวรแต่มึงยังคิดกันจะมายวกยวก นะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันต้องการฉวยโอกาสตรงนี้ วันนี้รัฐบาลมีความร่วมขอความร่วมมือให้ระงับ งานรื่นเริง ถ้าพวกมึงยังทำแสดงว่าพวกมึงไม่มีความเป็นคนไทยเลยไม่มีสำนึกความเป็นไทยเลย ทุกท่านใจผมทำยังไง หลับตาเฉยๆปล่อยมันผ่านไป นะครับ หลับตาเฉยๆใช้ธรรมะเข้าข่ม นะครับ กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ขันติทนายสมเกียรติขันติ แล้วปล่อยให้พี่น้องประชาชน ชาวบ้านชาวช่อง ต้องไปก้มลงกราบมัน ทุกท่านคอยดูไว้ละกันศาลาทรงไทยตรงนั้นไม่นานจะเป็นตำหนักของมัน มันจะนั่งตรงนั้น และใครก็ตามที่จะเข้ามาหามันจะต้องกราบ และต้องยกขันบายศรีเข้าไปหามันคอยดู อันนี้เขาเรียกว่าการปูทาง ไม่นานจะอ้างว่าตนเองเป็นร่างทรงงูผี ไม่นานจะมีการอ้างว่าตนเอง มีจิตสัมผัสกับงูผี นะครับคุณคอยดูก็แล้วกัน นะครับ คุณคอยดูก็แล้วกัน นะ แต่คนที่ทำแบบนี้จุดจบปลายทางไม่เคยตายดีสักคนเดียว นะ ไม่เคยตายดีสักคนเดียว นะครับแล้วมันเวรกรรมจะตกไปถึงลูกถึงหลานของมัน คุณสังเกตไหมว่าทำไมพ่อแม่มันไม่มาด่ามัน ทำไมพ่อแม่มันพี่น้องมันไม่มาด่ามัน ทุกท่านสังเกตไหมครับ เพราะวันนี้ครอบครัวมันเชื่อแล้วว่ามันเป็นเจ้าบาดาลมาเกิด ทั้งที่สมัยก่อนมันเป็นไอสารเลวที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่มีชิ้นมีอันเลยแต่วันนี้มันสามารถดูแล ครอบครัวมันได้จนกลายเป็นเศรษฐีย่อมย่อม เงินทอง นะครับ แม้แต่พ่อแม่มันก็ไม่กล้าด่ามันเพราะคิดว่ามันเป็นเจ้าเหนือหัวชีวิตของพ่อแม่มันแล้วเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ พวกนี้ เขาไม่กลัวบาปแล้ว ถึงขั้นที่เหยียบหัวพญานาคได้ไม่กลัวบาปแล้ว กลัวอดครับ กลัวไม่ได้เงินเดินไป วินาทีสุดท้ายคนเราก็ต้องตายทุกท่าน ไม่แก่ตาย ป่วยตาย อุบัติเหตุตายก็ต้องถูกมันยิงตาย เลือกเอาว่าจะตายแบบไหน แต่ถ้าผมเลือกการทำงานเพื่อสังคมในการสกัดกั้นสิ่งที่ไม่ดีแล้วต้องเสียชีวิต ก็ให้มันรู้ไป ให้มันรู้ไป
เออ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  เอยเออ เอิง ถึง เวลา พญา นาคราช ต้องพังงาดประกาศแสง เออ แห่งรัศมี ใครบังอาจลบหลู่บุญคุณความดี เออ เอย คมบารมีองค์ท่าน เออ ต้องหวั่น ใจ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงกล่าวเล่าแจ้งแถลงไข ยอมรับใน แรงศรัทธา ข้าแห่งใจ อันยิ่งใหญ่ใฝ่ในธรรมตามเจตนา จึงยอมให้ใช้ชื่อนาคฝากเอาไว้ ให้อยู่ในพระพุทธศาสนา เราทุกผู้ต่างรู้แจ้งแรงศรัทธา ไม่ควรมาถูกลบหลู่ด้วยหมู่มาร อวดอ้างว่าข้ายิ่งใหญ่ ในแผ่นดิน โหยถวิล อิทธิพล ล้นเขตขัน บ้าอำนาจบาตรใหญ่ ในจักรวาล ทั้งบาดาลบนดินสิ้นธรณี คิดการใหญ่หมายสร้างคลั่งอำนาจ อยากผงาดเด่นดังหวังเต็มที่ ให้ทุกคนอยู่ใต้เท้า เฝ้าภักดี อวดบารมีที่ยิ่งใหญ่ไร้เทียม มแทน กูไม่เคยกลัวมึง พึงจำไว้ ไม่ว่าใครหน้าไหน ใดทั้งนั้น ในเมื่อกูสู้ด้วยใจ ไม่ยืนยัน จะฝ่าฟันเพื่อสิ่งถูกอยู่ทุกครา จะไม่ยอมนั่งนิ่งดูหรืออยู่เฉย ไม่ปล่อยปละละเลยใช่ปัญหา จะยืนหยัดต่อสู้ดูสักครา เพื่อรักษาความถูกต้องให้พ้องชน ขอสัญญา ข้าอิคคิวจะชิวโฉบ จะหยุดความละโมบโลภฉ้อฉล ใครทำผิดคิดชั่วทั่วทุกคน ที่คอยปล้นคนทุกอย่างสร้างความรวย ข้าจะหยุดขุดทุกสิ่ง ไม่ทิ้งปล่อย ข้าจะสอยพวกชอบกร่างหวังฉกฉวย ทำผิดกฎ คดในข้องอกระบวย ตักตวงด้วยความไม่พอฉ้อฉลกิน อย่าหวังว่าจะหลุดรอดตลอดไป บ้านเมืองมีกฎหมายใช้ตัดสิน อย่าบังอาจทำผิดติดมลทิน ทำบาปเป็นอาจิณหากินกัน ไม่รู้ถูกรู้ผิดคิดตื้นตื้น หวังจะกลืนกินเงินตรามหาศาล หลอกลวงเขาเฝ้าแต่รอเงินขอทาน หากินกันง่ายง่ายไม่อายใจ นั่งงอมืองอตีน พวกสิ้นคิด วิปริตวิปลาส มุ่งหม ดหมาย หลงลืมตัว มัวลืมตน ล้นหัวใจ ทำจัญไรให้เห็น ไม่เว้นวัน คิดลองดีกับกฎหมาย ไร้สำนึก ไม่รู้สึกนึกบาปบุญคุณมหันต์ ใครมีบุญคุณคุ้มหัว ตัวทุกวัน ในสันดานนั้นลืมตัว งัวลืมตีน คิดเป็นใหญ่หลงใหลในอำนาจ เห็นคนอื่นนั้นเป็นทาส บังอาจสิ้น ข้าจะมากุดหัวไปฝังใต้ดิน เออ เออ เอย ให้มันสิ้นตำนาน เออ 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 ขอทานกิน